เอาแบบปีที่สงกรานต์ไม่กลับบ้านอ่ะ
เออ
คือมาเข้าใจได้แต่มาบอกไว้ไวกว่านี้นิดนึง
บอกสักแบบ
น้องเบนเอ่ยเอ่ยน้องเบน
บอกเมื่อวานก็ยังพอทนตอนกลางวันนะแบบ
แล้วบอก4 ทุ่ม
เรากุมขบาลเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
แล้วเมื่อวานคือว้าวุ่นมาก
ตอนแรกวันนี้ก็เหมือนจะไม่ว่างแหละเพราะมาจากต่างจังหวัดด้วย
ขยันมองแรง
เออไหนๆก็มาแล้วก็มา
ขยันมองแรง
มาเลย
เธอก็บอกฉันเร็วหน่อยก็ได้
เออ
พอเรา
เป็นทีมีอัพอ่ะ
ว่า4 ทุ่มมาสงสารกันนิดนึงก็คือแอดมินด่าแล้วเมื่อคืนอ่ะ เออโทรไปให้เขาตอบก็คือเขาบอกว่าขอพรุ่งนี้เช้านะคือแบบบอกเลยว่าขอไวที่สุดนะแบบไวที่สุดเลย
เพลงเดียวพอ
ไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยมาวันหลัง
รีบมาหลังสงกรานต์ก็ได้นะ กลับมานี่วันที่18
เฮ้ยฉันไม่ว่าง เนี่ยวันนี้ฉันก็หยุดมาเนี่ย หยุดมาครึ่งวันเนี่ย
แล้วสงกรานต์ได้กลับบ้านไป
ไม่ อันนี้ไม่ได้กลับบ้านอยู่กรุงแถวนี้ก็เลยไม่ต้องกลับอยู่แล้ว
กลับวันจันทร์
เมืองครับ
แม่มีแต่คนทิ้งกลับบ้านกันหมด
10 วัน
กูไม่กลับ
เอ้ยไม่ใช่นับจากวันนี้
ขาดแค่ตัวออ่างกับยอยักษ์แค่นั้นเอง
ทำไมเหรอคะ
อ๋อ เออพลอยพล
พอเรื่องสุด
ก็เธอแก่กว่าเขาเกือบ10 ปีอ่ะ
เออ
จริงเหรอ นี่16เอง
อุ้ย
กับ10 ปีโทรศัพท์อ่ะไม่สวยโอ้มาจริงสวยกว่า
อันนี้ห่าง 1 ปี อันนี้หนึ่งผสมอ่ะ
อุ้ยแรงมาก ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมเซลฟี่อ่ะ
โอเคถ้าไปก็มาเจอกัน
เอ๊ะ
บ๊ายบายเจอกันครับเยี่ยมไป
เดี๋ยวสเปียร์
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ใครต่อ
ขอให้หลอดรวยๆปังปัง
เอ๊ะพลมนชัย
อันนี้จากพี่มอสอันนี้จากพี่
เอ๊ะ
คนไหม
คนถ่ายรูปด้วยกันก่อนได้
ถ่ายรูปด้วยกัน
ได้ไหม
เธอหมวดเล็กไม่ได้หน้าดิฉันไม่ได้พ้น
วิดีโอคอลปะ
เออใช่ มันไม่ได้
โอ้สวัสดีครับเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีไหมครับ
เธอพลมันไม่ได้
เฮ้ย
คือฉันไม่เข้าใจกับคนคิดเครื่องนะว่ากล้องหน้าชัดกว่ากล้องหลังนะ ไม่หมายถึงว่าดูดิตูดแต่มันเบลอ
แสงปะลองข้าฝั่งหรือเหมือนเดิม
ไม่เธอเดินไปไกลๆไกลๆอีก เออแค่นั้น ประชดแค่นั้นแหละ เออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละหนู ได้เลย
ว้าว
เราเอียงกล้องตามนะ ประมาณเนี้ย เสียงมันจะเข้านิดนึง โอเค ถ่ายแบบวิดีโอคอลแล้วหนึ่งอะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ๋
ชื่ออะไรครับ
โดมี่เพคะ
ชื่ออะไรนะครับ
โดมี่เพคะ
โดมี่เพคะ
แบบไม่ฉายาฉันเรียกต่อไปเฉย
ตัวข้าชื่อพลนะครับ
พลเซียงเหมียง ไม่พลเซียงเหมียง
ทำไมต้องเป็นเซียงเหมียงอะ
เธอคือศรีธนนชัย เซียงเหมียงคือศรีธนนชัย
ต้องทำใจต้องทำใจ
เพราะเธอหล่อเกินศรีธนนชัยมันมีความหล่อไง
ยินดีที่ได้รู้จัก
นี่เธอเขียนนี่ให้หน่อยกำลังใจ ไม่ก็เธอก็พูดก็ได้นะ เธอแบบวิดีโอคอลสักหน่อย
ใช่
ถือปากกา
กำลังใจ
จากใครเนาะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นพนักงานทางงานมูลนิธิอยู่ ขอไม่พูดชื่อมูลนิธิด้วยกันเดี๋ยวเราเสียเราจะเสีย เราจะเสียเข้าใจปะเราค่อนข้างจะมีอาลีกับมูลนิธินี้อยู่ แต่ว่าเราต้องทำเพราะว่าเราไม่มีตังค์กิน <laughs> เราไม่มีตังค์ดูแลเธอก็เลยว่าเราต้องกินค่ะ ต้องกินต้องใช้อะไรก็ไม่ขอพูด แต่ว่าเราอยากเป็นนักการข่าวไง จะได้มีเวลาดูแลตัวเองดูแลเธอเพิ่มขึ้น
ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งเราออกไวจังผมอุ้ยตกเขนโทนเดี๋ยวพลตรงไหนอะพลพูดหน่อยก็ได้
อันนี้ของพลคนครึ่งชั่วโมงกำกับชื่อไว้ให้ด้วย
โอเคบอกสิบอกเป็นคลิปทิ้งท้ายหน่อย
ขอบคุณที่มานะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกเนาะ
จ้าเรา
บ๊ายบาย
แอน
ขอบคุณครับ
ครับผม
ระวังชน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย มีมเลย
ไม่เดี๋ยวทำเป็นสติกเกอร์ไลน์
เลยเหรอ
สติกเกอร์อาทิตย์
หัวฟูมาก
ก็บอกดังแล้วว่ามันเกิดดังเดี๋ยวเจอ
ไม่คิดอยู่ว่าจะจัดดีไหมแต่ว่าคิดอยู่ว่าอยากจัด
จัดร้านส้มตำดีกว่า
เอาไหมล่ะ
เพราะหิว
เอาไหมล่ะ
ได้
ไม่อยากกูขอโทษนะ อยากแดกหมูกระทะ
หมูกระทะได้ปะ
นี่คือเหตุผลนี่นะ
หมูกระทะได้ไหม
ครับ เจอกันเจอกัน
See you tomorrow ช่วยเธอวันลืน
นะแต่เจ้า
ไอ้หนูปลายกับหนูเย็นจะตีกันแล้ว ไปลา ปลายไปก่อนนะ เออปลายพูดก่อนก็ได้เนี่ย เราจะไปสอบเป็นนักการข่าวอ่ะ เธอกินไปเออพูดไปก็ได้เราไม่ต้องเขียนหรอกแบบเราจะไปสอบกันเนี่ย
ขอให้ไปพูดใช่ไหม
ใช่พูดก็ได้ว่าเธอกินอยู่ไงหนึ่งสองสาม
เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องเลยนะครับ สู้ๆ ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็
จะได้สอบไปได้ จะได้มีเวลาดูแลเธอ จะได้เธอได้กินอะไรดีๆกว่านี้
ใช่
ใช่ เพราะว่าเราจะไม่มีเงินสปอน Spotify เธอได้ไอ้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลดน้ำตาลในเลือดอยู่
เนี่ยใช่ป่ะ
เขียนไอจีไปด้วยก็ดีนะลูก ไปคุยกับเยกับเยเย็นมาภาษาอังกฤษ speak ฟิตฟิตเลย เรามี100ใบเลย คนสมัครทั้ง3,000คนน่ะ แล้วเราอะไรดีนะที่มันรับเยอะหน่อย140ก็เลยเราพอไหวว่ะเพราะเราเคยมาแล้ว20คน2,000 2,300อ่ะ เออเราก็เลยแบบ เออเราก็เลยได้ไม่เป็นไรหรอกหมายถึงว่าพอได้นะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือเต็มที่พอเจอทาสถากับเธอแล้ว จ้า ต้องบันฟีด <laughs> โอเอซิสเรื่องหนึ่ง ขอบคุณค่ะ วู้บ๊ายบายอุ้ยหนูไอ้หนูไอ้หนูขอโทษค่ะ
มาก่อนป่ะหรือว่าเล่นซีรีส์อะไร อ๋อจริงเหรอหอมใช่ป่ะ
หมดนี่
หมดนี้เลยเหรอ
เด็กๆสี่คนนี่นะ
อ๋อ Project Alpha เฮ้ยเหมือนเราเคยเจอกันดิ
สี่คนไป
หอม เคยเจอ จำที่ได้ปะเนี่ย
ยูนิฟอร์มครับ
ชุดทหารใช่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยกระบอลแค่นั้นเอง
นี่เราตกหนุ่มสี่คน
เฮ้ยเกือบจะบอกว่าเกือบปีหนึ่งได้แล้วเนาะเกือบปีหนึ่งได้
นี่ครับสี่
เอิร์ธลืมพี่ไปละมั้งเนี่ยฮะ เฮ้ยทำไมเด็กแอลฟามันจำได้ทุกคนเลยวะ <laughs> โดมมันจำได้มันจำกูได้กับทุกคนเลยอ่ะ
นี่ฉันขาดคลิปเป็น direct record ไว้แล้วว่าสี่คนนี้มาจากรายการ Project
Project Alpha โอเคครับ
ชื่ออะไรนะ เรา
ชื่อครับ
ชื่ออะไรนะ
พร้อมครับ
ชื่ออะไรนะ
บิ๊กเกอร์ครับ เคนจิครับ
มาทั้งหมดนี้มาจาก
Project Alpha เนี่ย
โอเค
ครับผม
คุณทำบุญวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งครับผม
โอ้
ค่าบัตร135 ไปวัด 35
139เขาต้องการต่อยกล้อง
ครับ อย่างที่บอกครับ 139 ครับ เข้าวัด 39 เข้า
หมายถึงว่าต่อยกล้องเหมือนเมื่อกี้อะ
ใครจะไปกล้าต่อยกล้องวันนี้นะ
ไม่มี
พอมันมีกล้องอ่ะก็ไม่กล้าทำหรอกถ้าไม่มีกล้องอ่ะ ต่อยหน้าทุกคน
เอาใหม่ดิ
โย
โย
โดนยัง
โดนฉันยัง
ลูก
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวฉันต้องฉัน